สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าแปลกนิดนึงนะคือวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูผู้ได้รับคัดเลือกประกวด FanArt Ragnarok ของเกม 7 บาปนะครับและอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโหวตรอบสุดท้ายด้วยนะครับสรุปง่ายๆนะครับมันก็คือทีมงานเนี่ยเขาคัดเลือกรูป fan art ที่ผ่านเข้ารอบแล้วนะครับและต้องการให้ผู้เล่นทุกคนช่วยกันร่วมโหวตนะครับซึ่งผลงานที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดเนี่ยเขาก็จะนำมาทำเป็น skin ในเกมจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่ามันจะแจกผ่านทางอีเวนต์ในเกมด้วยนะครับเป็น skin ฟรีที่เราไม่ต้องเสียตังค์เลยนะถ้าเกิดอ้างอิงจากรอบที่แล้วนะครับสำหรับการประกวดปีที่แล้วนะครับรู้สึกว่าจะเป็นของ7หายนะนะก็ถ้าเกิดใครจำได้นะครับจะมี skin น้องวาเลนติ Bunny Girl ด้วยนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมี skin ไหนที่ผ่านเข้ารอบบ้างนะครับและสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะโหวตเลยนะครับว่าผมเนี่ยชอบ skin ไหนมากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่าผมเนี่ยจะคิดเหมือนกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับก็สำหรับรายละเอียดนะครับทีมงานเขาบอกว่า เราขอขอบคุณอัศวินทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมประกวด FanArt Ragnarok เนื่องจากมีผลงานดีๆมากมายทำให้พวกเราเลือกกันยากมากเลยทีมงานจึงจะขอประกาศผลงานที่ถูกคัดเลือกของแต่ละอัศวินแบ่งเป็นอันดับ 1 2 3 นะครับรวมทั้งหมด 15 ผลงานนะซึ่งเขาบอกว่าจะแนะนำผลงานที่ได้อันดับ 1 จากประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็เซิร์ฟ global นะครับมาให้พวกเราทำการโหวตอีกครั้งเพื่อหา costume ที่จะถูกสร้างขึ้นเป็น costume ภายในเกมในภายหลังสำหรับรายละเอียดนะครับโหวตผลงานอันดับที่ 1 ระยะการโหวตเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 แล้วนะครับไปจนถึงวันที่ 21 เวลาบ่ายโมง59นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกม 7 บาปแล้วก็ยังไม่ได้โหวตเนี่ยอย่าลืมเข้าไปโหวตกันด้วยนะและทีมงานเขาบอกว่าผลงานสุดท้ายที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดนะครับจะถูกนำไปสร้างเป็น costume ภายในเกมแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการพัฒนานะโอเคก็สำหรับตรงนี้นะครับเขาจะมีให้เราไปโหวตนะแต่ก่อนที่เราจะไปโหวตเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูผลงานที่ผ่านเข้ารอบกันบ้างดีกว่าครับ โอเคครับมาก็เดี๋ยวเรามาดูรูป fan art นะครับของเซิร์ฟ Global ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็สำหรับตัวละครตัวแรกนะครับซีเกิร์นะครับสำหรับซีเกิร์เนี่ยผมส่องมาแล้วเพื่อนๆชุด Bunny Girl นะครับที่ออกมาตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าไม่ติดนะครับอันดับ1ใน3นะก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับผมว่าถ้าเกิด skin นั้นติดเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะฟลุกเป็น skin ที่โหวตได้คะแนนสูงสุดก็เป็นไปได้นะสำหรับซีเกิร์นะครับ skin อันดับ1คือ The Dragon Slayer นะครับโหอันนี้ก็แบบแนวแฟนตาซีมาเลยนะครับเท่มากนะส่วนอันดับ2เนี่ยจะเป็นอันนี้มันไม่มีชื่อ skin นะครับ ก็ชุดเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเป็นแนวแบบศาสนาหน่อยๆนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าตรงไหล่กับตรงหมวกเนี่ยมันมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับไม้กางเขนหรือเปล่า แต่ชุดนี้ผมก็ชอบนะ มันดูเป็นยูนิฟอร์มดีนะครับ เท่เลยอะแล้วก็ต่อมาชุดสุดท้ายนะของซีเกิร์ตอันนี้นี่ <laughs> มาแนวซามูไรเลยนะครับ ถ้าเกิดให้ผมเลือกนะครับใน 3 ชุดเนี่ย ถ้าเป็นแนวแฟนตาซีนะผมชอบแบบแรกครับ แต่ว่าถ้า เป็นชุดเท่ๆ cool ๆนะผมชอบแบบที่ 2 นะครับสำหรับซีเกิร์ตของเรานะ ต่อมาตัวที่ 2 โดนานะครับ ก็สำหรับ skin อันดับ1นะครับ มาในลุค Winter Witch Wanderer โดนาครับ ซึ่ง skin นี้โอ้โหก็ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่เพื่อนๆเขามีลวดลายนะ รายละเอียดเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันรายละเอียดเขาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เขาก็ขยายใหญ่ให้เราดูนะครับ ก็อันนี้ดูแบบแนวอาเจ้หน่อยนะ โอ้โหเดียว โดนาอันดับ 2 ครับเพื่อนๆอันนี้นี่แตกต่างจากอันดับแรกมากเลยนะ อันนี้ก็มาในธีมผมว่าญี่ปุ่นเลยเพื่อนๆ เป็นชุดนินจานะครับ แต่แบบโคตรเซ็กซี่นะ ผมว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ Shadow Dragon Priestess นะครับโดนา บอกได้คำเดียวครับ โอ้โหมากนะอันนี้ แล้วก็อันดับ 3 ครับโอ้โหนี่ก็สวย Warrior Princess โดนานะครับ อันนี้มาแนวในยุคแบบนักรบหน่อยนะ นักรบหญิงครับ แบบย้อนยุคนิดนึงนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกราะเหล็กนะเพื่อนๆเขาบอกว่ามันจะเป็นชุดหนังนะครับ Leather Armor นะ Weapon เนี่ยก็จะเป็น Lightning นะครับ Slayer สายฟ้าด้วยครับ โอ้โห เอาจริงเท่มากนะครับ ทั้ง 3 ชุดนี่คือไป 3 สไตล์เลยนะครับสำหรับโดนานะ ก็สำหรับโดนานะครับ เอาจริงเลือกยากมากเลยเพื่อนๆ คือผมชอบทั้ง 3 ชุดเลยนะ แต่ถ้าให้ชอบที่สุดเนี่ยสไตล์ที่ผมชอบนะครับ น่าจะเป็นแบบแรกมากกว่านะ ต่อมาตัวที่ 3 นะครับ น้องบุญฮิวของเรานะครับ ผมว่าน้องบุญฮิวเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะคาดหวังได้มากที่สุดแล้วนะ โอ้โห ดูชุดแรกครับ ชุดแรกนี่ก็อลังการงานสร้างนะครับ อันนี้ก็มาในชุดแนวอียิปต์นะครับ สังเกตได้จากอาวุธนะครับ แล้วก็นี่ส่วนหูนะครับ น่าจะเป็นหูแบบอนูบิสหรือเปล่า ลวดลายเนี่ยก็เป็นเหมือนลวดลายอียิปต์เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอียิปต์แบบร่วมสมัยด้วยนะผมว่า แล้วก็ต่อมานะครับ ชุดที่2นะครับ อันนี้ก็แหวกมาเลยเพื่อนๆ อันนี้โคตรแฟนตาซีครับ ชุดเนี่ยไปทางแนวฝรั่งจ๋ามากเลยนะ ชุดที่2เนี่ยเอาจริงมันก็เป็นชุดที่เหมือนแบบเห็นได้เยอะนะครับในเกมออนไลน์สมัยนี้นะ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับโหอันนี้ก็จะเป็นชุดแนวเด็กเสิร์ฟ ทรงผมนี้ก็ถือว่าแหวกแนวจากเดิมไปเลยนะ ที่สำคัญผมชอบไอเดียนะ คืออาวุธเนี่ยเป็นหลอดนะครับ แล้วก็โล่เนี่ยเปลี่ยนเป็น ฝาขวดนะครับ อ๋อแล้วดูรองเท้าเนี่ยเป็นสเก็ตด้วยนะ รองเท้าสเก็ตนะครับสำหรับชุดที่3เนี่ยผมว่าไอเดียเขาดีนะ แต่ผมเนี่ย <laughs> สิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวนะครับ คือผมไม่ชอบทรงผมแบบนี้เท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยใช่สไตล์นะครับ ถ้าเกิดสไตล์ที่ผมชอบเนี่ยทรงผมผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นทรงผมแบบยาวๆหน่อยนะครับ ยาวๆสลวยแบบอันแรกเนี่ยผมชอบสุดแล้วทรงผมแบบที่1นะครับ ซึ่งถ้าเกิดชุดที่3แต่มีทรงผมแบบที่1เนี่ยผมก็จะเลือกชุดที่3นะ ก็ถ้าให้เลือกนะครับ ผมว่าผมน่าจะเลือกแบบแรกเพื่อนๆ โอเค ต่อมาครับน้องเมเกอร์ด้าของเรานะครับ เมเกอร์ด้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวนะครับที่คาดหวังชุดเลยนะ ซึ่งผมคิดว่านะ โอกาสสูงมากๆนะครับที่บุญฮิว แล้วก็เมเกอร์ด้าเนี่ยน่าจะเข้ารอบนะครับ เพราะว่าทั้ง2ตัวนี้เป็นตัวละครที่น่ารักมากๆนะสำหรับอันดับ1นะครับเมเกอร์ด้านะ Guide of the Nebula นะครับโหคนนี้เขาก็ลงรายละเอียดมาเยอะมากนะครับ ชุดแต่ละอย่างเนี่ยเขาแยกมาให้เราดูแบบละเอียดเลยนะ ทีมงานก็น่าจะนำไปพัฒนาต่อได้ง่ายนะครับสำหรับชุดนี้นะ ส่วนอันดับที่2นะครับเมกาด้านี่ก็มาในธีมเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ต้องบอกว่าแตกต่างจากอารมณ์แรกมากๆนะน้องเมเกอร์ด้านะครับ หน้าตานี่ก็เซ็กซี่ขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็มาแนวในชุดแบบทันสมัยนะลวดลายดอกไม้นะครับ แล้วก็ถือไม้แร็กเก็ตไม้เทนนิสด้วยนะครับ เอาจริง คือ สำหรับชุดที่3เนี่ยผมว่ามันแต่ละอย่างมันดูแบบไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะ คือถ้าดูแต่ชุดเนี่ยก็ไม่ดูนะครับว่าจะไปเล่นเทนนิสนะ แต่ว่าอาวุธเนี่ยทำไมเป็นไม้เทนนิสผมก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนี้เหมือนกันนะ ก็ถ้าให้คะแนนนะครับ ถ้าให้ผมเลือกเนี่ย อันนี้ผมน่าจะเลือกเป็นชุดเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ชุดที่2นะ ต่อมาครับยักษ์สกาดินะครับสำหรับยักษ์สกาดิเนี่ยอันดับ1นะครับ Loon Isa in the Black นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับก็อันนี้ก็ชุดผมว่าเป็นแนวสกาดิเลยอะสกาดิเขาก็จะลุกประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าให้เลือกเนี่ยผมไม่เลือกนะ <laughs> สำหรับชุดนี้นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะออกแบบบางทีเนี่ยผมอยากได้อะไรที่มันแหวกหน่อยนะต่อมาอันดับที่2นะครับสกาดิผมว่ามันก็อารมณ์สกาดิเหมือนกันนะชุดนี้แล้วก็ชุด3นะครับ อาเจสกาดิอันนี้มาในธีมแนวแบบชุดญี่ปุ่นมะเหมือนสาวหิมะญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยก็เป็นน้ำแข็งด้วยนะครับเอาจริงคือทุกชุดเนี่ยมันสวยหมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันผ่านเข้ารอบมานะแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกเนี่ยสกาดิผมว่าผมน่าจะไม่เลือกเพื่อนๆมันไม่มีอันไหนที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับโอเคก็สำหรับชุด global นะเดี๋ยวเรามาดูของเกาหลีกับญี่ปุ่นผ่านๆด้วยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อันดับ1นะครับซีเกิด อันนี้ก็ชุดแบบไปเว่เลยนะเอาจริงชุดแบบนี้ผมก็ชอบนะมันดูแบบสบายๆดีนะครับ ต่อมาชุดที่2นะครับของซีเกิด อันนี้ <laughs> โหอันนี้คือแบบแนวแบบมังกร dragon แบบ dark อะคือแบบตัวร้ายโคตรๆนะครับวันนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ก็ดูแนวเป็นชุดแบบ ใส่ไปงานนะครับงานเต้นรำอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ถ้าให้เลือกนะผมเลือกแบบแรกนะต่อมาตัวที่2ครับ เอ้ย ของเกาหลีสวยมากอันนี้ผมชอบอันนี้ดูดีเลยอะออกแบบสวยด้วยนะครับแล้วก็แหวกด้วยนะผมชอบอะไรที่มันแบบ ประมาณแบบนี้นะ ชุดที่2นี้ก็ โอ้โหแนวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพื่อนแล้วก็สุดท้ายนะครับไปเป็นไม้เบสบอลไปเลยนะอาวุธอันนี้ก็เท่ดีครับอันนี้ก็เจ๋งดีนะโดนา แต่ให้เลือกเนี่ยผมเลือกแบบแรกเพื่อน อันนี้เจ๋งสุดแล้วอ่ะโอ้โหอันนี้ผมชอบมากจริงๆ ชอบมากเลยอันนี้ แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้น่าจะเป็นน้องบรุนฮิลนะน่ารักมากอันนี้น่าจะเป็นไอดอลนะครับสาวนักร้องนะนี่บรุนฮิล K-pop Idol นะครับโอ้โหน่ารักมากอันที่2นี้ก็ชุดโคตรเซ็กซี่นะครับน้องบรุนฮิลแล้วก็สุดท้ายของเกาหลีนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ชุดเอาจริงมันชุดเหมือนแบบกัปตันเหรอกัปตันผู้หญิงอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็ถ้าเลือกนะครับเอาจริงแบบน่าจะแบบแรกนะสวยสุดแล้วครับต่อมาน้องเมเกอร์ด้านะครับโอ้โหอันแรกชุด maid โอ้โหบอกเลยเพื่อนๆอันนี้โคตรน่ารักนะอาวุธนี่เป็นแบบ พาเฟ่ด้วยนะครับแล้วก็โล่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรข้าวห่อไข่นะครับส่วนอันที่2นี้ก็จะเป็นมาในธีม devil นะก็เหมาะกับน้องเมเกอร์ด้าดีนะครับสำหรับชุดนี้นะ แล้วก็สุดท้ายครับ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักดีน้องเมกาด้านะครับน้องเมกาด้าเนี่ยผมชอบแบบ1กับแบบ3เพื่อนถ้าเป็นของเกาหลีนะแล้วก็สุดท้ายสกาดีครับ สำหรับชุดแรกเนี่ยมาในธีม แมวเหมียวนะครับเฮ้ยเอาจริงแบบนี้ผมชอบเพื่อนชอบมากกว่าฝั่ง global นะแล้วก็อันที่2เนี่ยเป็นชุดแนวแบบ Magician Girl นะครับนักมายากลนะ แล้วก็สุดท้ายนี่แนวผู้พันนะครับ ก็ถ้าให้เลือกเนี่ยผมเลือกแบบ1กับแบบ2ครับสำหรับยักษ์สกาดิของเกาหลีนะแล้วก็สุดท้ายครับมาดูของญี่ปุ่นดีกว่าผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมีอะไรเด็ดๆเยอะนะครับก็อันดับ1นะครับซีเกิดนะดาบอันนี้ก็เหมือนน้ำด้วยนะครับน่าจะเป็นธีมทะเลนะเพราะว่าหูเนี่ยมีฟินเฮมอยู่ด้วยนะครับซีเกิดนะชุดที่2ก็ เอาจริงชุดนี้ ไม่ค่อยแตกต่างจากซีเกิดปกติเท่าไหร่นะผมว่าแล้วก็สุดท้ายนะครับซีเกิดมันก็แนวสูตรแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าถ้าให้เลือกเนี่ยผมเลือกแบบ1ครับ ต่อมาตัวที่2นะครับโดนานะเฮ้ยโดนาญี่ปุ่นก็สวยเพื่อนๆแนวโจ๊กเกอร์เลยอะส่วนอันดับ2นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Cowgirl นะครับแล้วก็ต่อมาน้องบุญฮิวนะครับโอ้โหเอาจริงอันแรก art สวยมากนะของญี่ปุ่นแต่ผมไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่ เฮ้ยแต่อันดับ2สวยอยู่นี่คืออะไรอะสาวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถือร่มแบบอยู่ในรถแข่งหรือเปล่า <laughs> ในสนามรถแข่งอะ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ ส่วนอันที่3นี่ก็ อันที่3ก็สวยเพื่อนๆถ้าให้เลือกเนี่ยผมเลือกแบบ2เพื่อน <laughs> น้องบุญฮิวนะครับผมว่าดูแบบเจ๋งสุดแล้วนะแบบ2นะ แล้วก็ต่อมาเมเกอร์ด้านะครับเฮ้ยน้องเมเกอร์ด้าน่ารักมากของญี่ปุ่น อันนี้ก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะโอเคของญี่ปุ่นผมเลือกอันแรกครับน้องเมกาด้าแล้วก็สุดท้ายนะครับยักษ์สกาดินะครับ โอ้โหอันนี้มาในชุดพยาบาลใจเกเรนะ แล้วก็ชุด2เนี่ยเป็นชุดแนวแบบเลขาครับ <laughs> คุณเลขาเอาจริงหน้าเหมือนนี่เลยอ่ะเพื่อนๆชีออนเนาะ ชีออนของสลามอ่ะเหมือนเลยอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี่น่าจะเป็นชุดแนวแบบกัปตันอะไรแบบนี้นะแต่ว่าหมวกเนี่ยดูเป็นพยาบาลนะครับ ก็ทั้ง3เซิร์ฟนะครับต้องบอกว่าสวยไม่แพ้กันเลยนะแต่ละอันสวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับมาก็เดี๋ยวเรามาโหวตกันดีกว่าสำหรับการโหวตเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหรอบนี้นี่จริงจังมากคือเขาให้เราโหวตได้แค่ผลงานเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ ซีเกิดเนี่ย บอกเลยเพื่อนๆเลือกยากมากครับแบบนี้สำหรับซีเกิดเนี่ยผมว่าผมไม่เลือกนะมันไม่มีอันไหนที่ชอบเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าอันที่2โดนาเนี่ยเอาจริงเพื่อนๆผมชอบ คือผมชอบโดนานะครับนี่ของญี่ปุ่นนะกับเกาหลีนะครับชอบ2อันเลยนะ ก็2อันนี้เนี่ยผมให้ผ่านก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจอีกทีนึงนะครับส่วนน้องบุญฮิวเนี่ยเอาจริงบุญฮิวผมว่าคนก็น่าจะเลือกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอาจจะไม่เลือกนะมันไม่มี skin ไหนที่ผมชอบเป็นพิเศษด้วยนะครับต่อมาอีกหนึ่งตัวนะครับน้องเมเกอร์ด้านะครับสำหรับเมเกอร์ด้าเนี่ย ถ้าให้เลือกใน3อันนะผมว่าผมน่าจะเลือกของญี่ปุ่นนะครับอันแรกนะแล้วก็สุดท้ายนะครับยักษ์สกาดินะโอเคก็ โอ้โหบอกเลย พอดูครบอีกทีจริงๆแล้วนะครับ skin ที่ผมชอบมากๆเนี่ยเลือกไม่ยากเพื่อนๆเหลือเพียงแค่2 skin เท่านั้นนะจะเป็นของโดนาครับแต่ถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ยผมว่า <laughs> โดนาเป็นตัวที่น่าจะได้ใช้งานน้อยน้อยแบบ จะน้อยที่สุดในนี้แล้วมั้งจริงๆนะคือตัวอื่นน่ะมันมีคอนเทนต์ไปหมดเลยครับโดนาเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ออกมาตัวแรกไงแล้วก็เป็นตัว PVE ด้วยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยมันก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ว่าความสวยงามเนี่ยโอ้โหคือผมว่ามันกินขาดตัวอื่นมากอ่ะเพราะฉะนั้นผมขอเลือกตามผลงานแล้วกันที่ผมชอบนะครับเลือกยากมากสำหรับ skin โจ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ skin สาวชาวไร่นะครับเอาจริงผมอยากแบบโหวตทั้งคู่เลยอะแต่แบบเขาให้เราโหวตได้แค่โหวตเดียวเท่านั้นนะครับ บอกเลยผมเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวเอาอะไรดี เอาอันไหนดีคือผมชอบ2อันเลย แล้วก็อยากให้มันแบบได้ออกมาทำจริงๆด้วยนะก็สำหรับโดนาเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยเขาแบบ มันมีจุดเด่นนะคือลวดลายตรงนี้ครับทั้งฝั่งเกาหลีแล้วก็ฝั่ง global เนี่ยเขาให้ความสำคัญมากเลยนะมันมี pattern นี้ครับเขาวาดคู่มาด้วยนะแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีอยู่นะครับคนที่เอาเอกลักษณ์ของตัวละครที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใส่นะครับมันก็น่าจะได้คะแนนมากกว่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมตัดสินใจแล้วเพื่อนๆผมจะเลือกชุดนี้นะครับมาก็เดี๋ยวเรามาเลือกเลยดีกว่า โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเพื่อนๆนะครับโหวตให้คะแนนตัวละครอะไรนะครับยังไงก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยละกันเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยโหวตอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีคนคิดความคิดตรงกับผมหรือเปล่านะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ที่จริงๆแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。